คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจจะมีคำหยาบคาย เพราะฉะนั้นเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมหนุ่ยดีดครับ วันนี้ผมมาร้านพี่พึ่งนี่ร้านบะหมี่เกี๊ยวโดยแม่ค้าหนึ่ง วันนี้จะมาทำอะไรวะ ว่ามาแดกบะหมี่เกี๊ยวยังไงให้โดนส้นตีนแม่ค้า
ไอ้สัส
ใช่ โอ้ร้านนี้อร่อยจริงนี่ดูนี่อันนี้เขาเรียกอะไรพี่พึ่ง เกี๊ยว เกี๊ยวหมูแดง มีอะไรบ้างเนี่ย มีข้าวมันไก่ก็มี นี่ ไง อันนี้พี่เขียดอย่าไปอยู่ใกล้เขานะด่าที่หายเหมือนกัน
ไอ้สัส
โน่นไข่ข้าวมันไก่ก็ใช่ย่อยนั่นกระด่าที่หายเหมือนกัน นี่ขาดลูกสาวค่อยคนนะบอกเลย ใช่ พี่พึ่งวันนี้ผมเอาบะหมี่เกี๊ยว หมูแดงเหมือนเดิม เดี๋ยวดูให้โคตรเยอะ ใช่ร้านอยู่ตรงหน้าตลาดกม8รามอินทรา ฮะคูบอลซอย1รีบๆมาแดกกันนะบอกให้อร่อยจริง แดกก๋วยเตี๋ยวยังไงให้โดนส้นตีนแม่ค้า โอเคเข้ามารอ เอาเดี๋ยวพี่จัดการให้ มาแล้วดู ยังไม่ทันก่อนเลยมาโคตรไว เป็นไง ดูดิ พี่เพิ่งนี่กี่บาทเนี่ย โอ้45 บาทเย็ดเค กินทั้งครอบครัว ดูดิ โอ้โห เยอะจัดเยอะจัดดู ไม่เยอะเล่นๆนะครับบอกให้เลย ดู โอ้โหเยอะแล้วดูเกี๊ยว ดูเกี๊ยว เป็นไงเป็นไง ดู Oh my god หมูแดงพูดเยอะ45 บาท แล้วอร่อยด้วยบอกเลย มีข้าวมันไก่ มีข้าวมันไก่มีข้าวหมูกรอบ มีข้าวหมูแดง มีบะหมี่เกี๊ยวแห้งเมื่อกี้เกี๊ยวน้ำครบ ใช่อยู่ข้างร้านทองเนี่ยร้านทองเนี่ยใกล้ๆกัน นี่ครับ เดี๋ยวจะกินโชว์ แต่จริงข้าวจะไม่ต้องปรุงเลยนะแต่ว่าชอบกินเปรี้ยวอร่อยแบบซุป ซุปข้าวหวานอร่อย ผมกินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ มาแบ่งมา แป้งผมก็กินก็เยอะ เด็ด อือหือ ใครอยู่แถวคูบอน อยู่แถวรามอินทราละแวกตลาดกม8นะฮะคนอยู่แถวคูบอนเดี๋ยวรู้นะครับ ร้านตั้งอยู่ติดกับร้านทองนะฮะอยู่ตรงหน้าตลาดกม8เลยนะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็ลองดูสอง หมดแล้ว แล้วก็ ดูเลย ยกเลยสอง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ยโคตรอิ่ม อิ่มจริง 45 บาทอิ่มครับ นี่ครับดูลูกค้า ยืนรอเต็มเลย พี่รออะไรครับเนี่ย รอข้าวเรามี ทานบ่อยไหมครับพี่ร้านนี้ ทานบ่อยไหมครับ ครับพี่เพิ่งฝากร้านนะครับใครที่อยากมากินจะมาได้ยังไงเนี่ย อยู่ตรงคูบอนซอย1ใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่คูบอนซอย1นะคะ
ครับ
ข้างหน้าร้านมี
ติดร้านทองติดร้านทองใช่ครับผม
กาญจนาค่ะ
ครับผม
มาทานได้เลยนะคะ
ใช่ครับ นี่ดูเนี่ยคนชอบกินบะหมี่ <laughs> เฮ้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
อันที่สอง